วันนี้เว้ยผมจะมาเล่าเรื่องขนหัวลุกให้ฟังเว้ย มันมีอยู่วันหนึ่งอันที่ผม กลับบ้านเนี่ยตอนกลางคืน ผมไปทางเปลี่ยวอะทางที่มี ทุ่งนามีบ้านคนน้อยๆท่านั้นน่ากลัวนะเว้ยประมาณสามสี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มตอนเนี้ย ผมไม่รู้เวลาแล้วผมขับมอไซค์ไป ผมขับมอไปมอไซค์ไปคนเดียวไฟก็ไม่ค่อยดีเพราะไฟนั้น มันดีๆแถมไฟแถวบ้านคนไม่มี พอมาขับไปผ่านไปไม่ไหนผมไม่รู้เว้ยผมเลยกลับบ้าน แต่แต่ผมไปเส้นไหนไงเส้นใหญ่แม่งเคอร์ฟิว ก็ประมาณขับไปเรื่อยมันอยู่ดีผ่านต้นไม้ต้นหนึ่งเลย พอผ่าน ผ่านเท่านั้นนั่นแหละ ผมก็ อยู่ดีรถมันแปลกๆนะเว้ยอยู่ดีมันแบบ มันเหมือนแบบหนักๆทื่อๆไงไม่รู้อะ ผมก็เอ้ยตกใจขนลุกนะเว้ยถ้าผ่านไปอะ แล้วผมก็ แบบพยายามตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ ผมไม่พยายามไม่คิดอะไรอะเพราะมันว่าเพราะมันก็ไม่อยากคิดอะไรไปเดี๋ยวใจจิตจิตใจมันกลัว ผมก็ไม่อยากลบหลู่หรอกแต่ผมก็ มันก็น่ากลัวเหมือนกันอะตอนนั้นอะให้ดูคิดดูว่าผมไปคนเดียวอะ มันจะรู้สึกไงวะ แล้วพอแบบพอพอผมตั้งสติพยายามไม่คิดอะไรแม่งอยู่ดีรถแม่ง หนักอีก ข้างล่างหนักอีก ผมก็เริ่มเริ่มกลัวเลยไง แบบพยายามไม่วิ่งหนีว่าสติผมแบบ ไม่อยากให้ตะเลิดเปิดเปิงไปเดี๋ยวความวิ่ง พอขับไปอ่ะ ผมก็จิตใจเริ่มภาวะแหละพอมันนี่มันมันเริ่มปิดเลยมันเริ่มมันนี่เว้ย พอมันแบบจะขึ้นมันก็เริ่มช้าเว้ยตั้งแต่เริ่มช้าเริ่มขับช้า มันยังมันยังไม่รู้เพราะมันคิดว่าเฮ้ย แบบจะมีใครมาซ้อมไหมวะ พอขับไปเรื่อยๆ ผมอยากถึงบ้านเร็วๆเพราะมันมันกลัวแล้ว เพราะแต่มันแต่ก็ตอนนั้นก็ใกล้ถึงบ้านแล้วแหละ แต่ มันก็หนักทั้งทางเลยตั้งแต่ที่ผ่านมาต้นไม้ต้นนั้นอะ หนักผ่านเลย มันแบบดูดีเว้ยแบบก่อนที่แบบ จะเข้า ทางเส้นบ้านอะข้ามสะพานมานะเว้ย อยู่ดีรถมันส่ายนะเว้ยแบบ แบบส่ายหนักอะ ผมคิดว่ามันคว่ำแล้วเว้ย ผมเลยตัดสินใจนะ ที่จะที่จะหันมองไปข้างหลังอะ ทั้งที่ผมไม่อยากกล้ามองเลย แต่พอพอผมมองไปข้างหลังนั้นแหละ แม่ง เชี่ย รถยางรั่ว <laughs> ไอ้เหี้ย กูก็ลองโกรธตั้งนานแม่งเอ้ยกูว่า รถยางรั่ว